น้องตัวร้ายของนายตัวแสบตอนที่52ยายรอดตายอย่างหวุดหวิด เพราะมีก้าวอยู่ด้วย เขาคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเขาถูกลอบยิง ตอนที่เขาออกมาจากบ้าน มันบังเอิญมากที่เขานัดก้าวไว้ ถ้าไม่มีก้าวอยู่เขาคงตายไปแล้ว คุณแน่ใจนะครับคุณใหญ่ว่าคุณไม่เป็นอะไร ฉันไม่เป็นไร ผมว่าตอนนี้คุณไม่ปลอดภัยแล้วล่ะครับ ให้ผมส่งลูกน้องมาดูแลคุณดีไหมครับ ไม่ต้อง ฉันไม่อยากให้ใครสงสัย แล้วคุณจะเอาไงต่อครับ ทำตามแผนเดิม นายไม่ต้องห่วงฉัน ฉันจะระวังตัว ครับคุณใหญ่ เราแยกกันตรงนี้เดี๋ยวจะมีใครมาเห็นเข้าซะก่อน ครับ พ่อใหญ่มาถึงที่บริษัทก็ตรงไปที่ห้องของกมล แน่นอนว่าเขาสงสัยในตัวกมล แกคิดจะทำอะไรไอ้กมล กมล ที่กำลังทำงานอยู่เงยหน้ามองใหญ่ แกไม่ต้องมาตีหน้าเซ่อ แกส่งคนไปเล่นงานฉันใช่ไหม เพราะเรื่องนี้เองทำให้ใหญ่ วิ่งแซดมาหาเขาตั้งแต่เช้า ใช่ เสียดายจังที่แกไม่ตาย <laughs> ฉันมันดวงแข็ง แกช่างกล้ามากนะที่ทำอย่างนี้กับฉัน เตรียมรับผลกระทบได้เลยเพราะฉันจะเอาคืนเป็นร้อยพันเท่า ถ้าแกกล้าก็ลองดู เพราะฉันจะบอกเรื่องนี้ให้พ่อรู้ว่าแกคิดจะทำอะไร บุกบริษัทนี้ ก็บอกสิแต่แกจะตายก่อนมากกว่าที่จะได้บอก หรือไม่ก็พ่อของแก นี่แกคิดจะทำอะไรใหญ่ กมลถึงกับลุกขึ้น เดินเข้าไปหาใหญ่ เขากังวลใจมากเรื่องพ่อ ถ้าใหญ่คิดจะทำอะไร มันช่างง่ายง่ายเหลือเกิน แกคิดจะทำอะไรไอ้ใหญ่ แกคิดจะทำร้ายพ่อฉันเหรอ มันก็ไม่แน่หรอก เพราะถ้าแกไม่บอกอะไรพ่อของแก เรื่องฉัน ฉันก็จะไม่ทำอะไร นี่แก ยังไงล่ะ ยังอยากจะบอกอยู่ไหม กมลถึงกับกัดฟันกำมือแน่น เขาโกรธมากและเกลียดใหญ่ด้วย เขาไม่รู้จะทำยังไง ทำไมมันไม่ตายตายไปซะ ใหญ่หัวเราะอย่างผู้มีใจ แต่ในใจคับแค้นแทบจะระเบิด เขายอมรับ ว่าเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะกมล กมลต้องได้รับบทเรียนที่สะสมที่เท่าเทียมกัน กมลร้อนใจมากจึงโทรหาโยธิน โยธินอยู่ในบริษัททำให้เขาโล่งใจ เขาอยากให้โยธินอยู่ใกล้ๆพ่อเอาไว้เพราะกลัวใหญ่จะทำอะไรพ่อ เมื่อโยธินรู้ว่ากมลทำอะไรกับใหญ่ เรื่องร้ายแรงถึงเพียงนี้ใหญ่ไม่โมโหมันก็แปลก พอวางสายจากกมลเขาก็ตรงไปที่ทำงานของพ่อเดินสวนกับวันเสาร์ วันเสาร์หยุดและหันไปมองโยธินที่เดินไปที่ห้องทำงานของพ่อสักพักก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของเลขาของภูธร ทุกคนได้ยินต่างกรูกันไปที่นั่น เห็นภูธรหมดสติอยู่ในอ้อมแขนของโยธินยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภูธรถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ภูธรยังอยู่ในห้องฉุกเฉิน ตอนนี้ยังไม่มีใครถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกคนกำลังลุ้นกับอาการของภูธร วันเสาร์ถึงกับร้องไห้ อาจเป็นครั้งแรกที่โยธินเห็น แกจะร้องทำไม พ่อไม่เป็นไรหรอก วันเสาร์มองโยธิน ที่พูดเหมือนปลอบด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง ส่วนคนที่ร้องไห้หนักมากก็คือปัญญาโดยมีเบนคอยปลอบอยู่ข้างๆส่วนกมล ก็นั่งหน้าซีด เหมือนจะเป็นลม ทำให้โยธิน นั่งลงข้างๆอย่างน้อยๆถ้าเกิดกมลเป็นลมขึ้นมาจริงๆเขาจะได้ประคองได้ทัน สองพี่น้องสบตากัน เรื่องที่พวกเขากลัวมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะเขาไม่คิด ว่าโยธินจะลงมือทำร้ายพ่อเอง มันไม่มีทาง เขาไม่อาจพูดเรื่องนี้ได้ต่อหน้าคนอื่น กลุ่มที่มาทีหลังก็คือกลุ่มของใหญ่และครอบครัว ไม่ร้องไห้ปานจะขาดใจ ตีโพยตีพายเพราะเป็นห่วงน้อง ปัญญาโดนแย่งซีนไปแล้วก็ถึงกับร้องไห้ไม่ออกเมื่อเห็นผู้เป็นป้า ร้องปานจะขาดใจ ทำให้ปัญญาได้แต่ซบหน้าลงบนอกของเบน ที่ป้านี่ แสดง ใครๆก็รู้ว่าห่วงไม่จริง อย่าพูดไปปัญญา ก็ได้ ความจริงก็บอกว่าอย่าพูดไง รู้แล้ว แต่พอเพชรแท้มาจากที่ซบอกน้องชายอยู่ก็ไปซบอกเพชรแท้ และร้องไห้เบาๆ เพชรแท้ปลอบอย่างอ่อนโยน ทำให้โยธินเห็นแล้วก็หงุดหงิด จนเขาต้อง เดินหนีไปตรงอื่นเพื่อรอฟังข่าวของพ่อ ภูธร พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังไม่รู้สึกตัว น้องสาวผู้แสนดีก็หยุดร้องไห้ทันที ก่อนจะมองพวกหลานๆที่เธอไม่ชอบหน้านัก ในเมื่อภูธรไม่เป็นไรแล้ว ฉันจะกลับไปที่บริษัท ตอนนี้ มาอยู่กันที่นี่ซะหมด พวกแกก็อยู่เฝ้าพ่อแกไปแล้วกัน ใหญ่เล็กไปกับแม่ แค่นี้พวกเราก็ดูแลบริษัทกันได้แล้ว ปล่อยให้ลูกกตัญญู ทำหน้าที่ของเขาไป เธอพูดเสร็จก็เดินนำหน้าลูกๆและสามีที่วิ่งตาม รวมถึงเพชรที่ต้องออกไปเหมือนกันเพราะคิดว่าพี่น้องคงมีเรื่องที่ต้องปรึกษากัน ไม่มีใครสงสัยในตัวกมลเลยว่าจะทำลายพ่อรวมถึงวันเสาร์ สายลุงและพิมพ์เพิ่งรู้เรื่องและเพิ่งมาถึง หลังจากแต่งงานพวกเธอดูมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พวกแกอยู่กับพ่อทั้งหลายคนทำไมปล่อยให้พ่อเป็นอย่างนี้ได้ฮะ เธอพูดทั้งที่รู้อยู่แล้ว ว่าพ่อของเธอแข็งแรง อยู่ดีๆจะล้มป่วยได้ยังไง เป็นการป่วยที่ไม่ธรรมดา พวกเราก็คิดไม่ถึงนะสายลุง และเรื่องนี้จะเอายังไง โยธินถามขึ้นเพราะรู้ว่าตอนนี้พ่อยังไม่พ้นขีดอันตราย ใช่ พวกเราต้องดูแลพ่อ ไม่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ มันจะเกิดขึ้นเพราะ อาการป่วยของพ่อเอง หรือมีคนจงใจทำพวกเราก็ต้องดูแลพ่อ ฉันจะดูแลพ่อเอง วันเสาร์อยากจะรับหน้าที่นี้ แล้วโยธิน ก็คงต้องอยู่ด้วยอีกคนเพราะเขาเอง เป็นคนที่มีประโยชน์น้อย กับบริษัทที่สุด ต้องปล่อยให้เบนกับกมลกลับไปที่บริษัท ไม่อย่างนั้น แม่ลูกพวกนั้นคงทำอะไรตามใจชอบแน่ เพราะอาการป่วยของพ่อครั้งนี้พวกเขาก็ประเมินไม่ได้ว่าพ่อจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อใด และปัญญาก็ขอดูแลพ่ออีกคน เมื่อทุกคนความเห็นตรงกัน ก็เหลือเพียงปัญญาวันเสาร์แล้วก็โยธินที่เฝ้าพ่อ ส่วนคนที่เหลือก็ออกไปจากห้อง สามเขยที่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่ง เห็นว่ามีคนออกมาจากห้องแล้ว โตตามกลุ่มที่เพิ่งออกจากห้องไปส่วนฟ้าลั่นและเพชรแท้ เข้าไปหาปัญญาแล้วก็วันเสาร์ในห้องของภูธร ฟ้าลั่นที่ไม่เคยเห็นวันเสาร์ร้องไห้เยอะขนาดนี้เขาก็เป็นห่วงมากพยายามปลอบน้อง และพยายาม ให้น้องรู้ว่ายังมีเขาอีกคนหนึ่งที่จะไม่ทิ้งน้องไปไหน เพชรแท้ก็ไม่ต่างกัน จับมือของปัญญา แต่ปัญญาผู้ขี้อ้อน กลับซบแขนของเขา จึงคิดว่านายจะกลับไปแล้ว อย่างหรอก ก็เป็นห่วง คนติ้งต้องแถวนี้ ว่าฉันติ้งต้องเหรอ ก็งั้นแหละ โยธินที่หลบไปยืนที่ระเบียง เหลือบมองอย่างไม่สบอารมณ์นัก ถ้าพ่อไม่เจ็บหนักเขาคงไล่ตะเพิดออกไปให้หมด เขาทางหน้าเพชรแท้นั่น ที่มันทำให้น้องเขาหลงไหล มองดูก็รู้ว่ามันกับน้องของเขาใจตรงกันแต่ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางให้ปัญญาไปเป็นของมัน เขาเฝ้ามาตั้งนานตั้งแต่เล็กจนโต จะปล่อยให้ปัญญาเป็นของคนอื่นได้ยังไง เขาข่มใจคิดถึงแต่ข้อดีของฟ้าลั่นและก็เพชรแท้ ว่ามันมีประโยชน์อยู่มาก สองคนนี่นอกจากมีเงินแล้วก็มีอำนาจมีอิทธิพลในด้านที่ต่างกัน วันหน้าวันหลัง มันก็อาจจะพึ่งพากันได้ ตอนนี้ไม่ควรมีศัตรูเพิ่ม แค่ไอ้ใหญ่คนเดียว พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะรับมือได้แค่ไหน รวมถึงคุณป้ามหาภัยนั่นก็ร้ายไม่เบา แล้วโยธินก็ออกมาทานข้าวกับเพชรแท้ รวมถึงปัญญา เข้ามาด้วยอย่างเสียไม่ได้ เพราะหลังจากทานอาหารเสร็จ เพชรแท้มันก็คงต้องกลับไป คืนนี้มันจะอยู่เฝ้าพ่อกับพวกเขาไม่ได้ ไม่เหมือนฟาลั่น พอฟาลั่นเป็นแฟนกับวันเสาร์ เป็นว่าที่ลูกเขยคนโปรดเขาก็รู้ถึงขั้นอนุญาตให้มานอนค้างที่บ้านได้บ่อยๆ แล้วเขยคนล่าสุดอย่างโต นั่นก็ไม่แพ้กัน ไม่รู้ว่าพ่อถูกใจอะไรมันนัก เขารู้ประวัติมันดี มันก็แค่นักเลงกระจอก แต่ใครจะสนกัน เขาสนแต่ปัญญาเท่านั้น ทางฟ้าลั่นที่อยู่ตามลำพังกับวันเสาร์ ตอนนี้ ภูธรยังนอนนิ่งไม่รู้สึกตัว ฟ้าลั่นก็อดกังวลไม่ได้ ตอนนี้อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แต่ทำไมวันเสาร์ถึงไม่ระแวงพี่น้องคนไหนเลย เรื่องที่เกิดขึ้น ฟังจากที่เล่ามา คนที่เข้าข่ายและน่าสงสัยที่สุดก็คือโยธิน หมอนั่นอาจทำร้ายพ่อตัวเองก็ได้ ใครจะรู้ แต่วันเสาร์ ที่ไม่ถูกกับพี่น้องคนไหนเลยโดยเฉพาะโยธิน กลับไม่สงสัย แม้แต่คิดจะตั้งคำถามเรื่องนี้กับโยธิน เขาไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก ต่อให้เขาจะร้ายกับฉันแค่ไหนอ่ะเขาก็ไม่ทำอะไรพ่อหรอก ทำไมถึงมั่นใจ จิตใจคนเราอ่ะมันยากแท้อย่างถึงนะวันเสาร์ ฉันโตมาด้วยกันฉันรู้นะฟ้าลั่น ต่อให้หมอนั่นจะเกลียด แต่ฉันรับรองว่า มันไม่ทำอะไรพ่อแน่นอน แต่ว่าเป็นวันเสาร์ก็ไม่แน่ใช่ไหม นี่นาย เลิกระแวงโยธินเถอะ จะไม่ให้ฉันระแวงได้ยังไง เป็นเพราะอย่างนี้ไง คืนนี้ฉันต้องอยู่ที่นี่ด้วย ตราบใดที่หมอนั่นอยู่ที่นี่ ต่อให้โยธินไม่ได้อยู่ที่นี่ นายก็ต้องมาอยู่กับฉันอยู่ดีนั่นแหละ นายจะไม่ห่วงแฟนได้เหรอ วันเสาร์ พูดอย่างนี้ทำไม รู้ไหมว่าเนี่ยมันห้องผู้ป่วย ก็รู้ไง นายทำไมเหรอ วันเสาร์มองหน้าของฟ้าลั่น อาการมันบ่งบอกว่าเขาเริ่มหืน ให้ตาย คำพูดก็ไม่กี่คำ มันก็ทำให้ฟ้าลั่นของขึ้นได้ วันเสาร์ ถึงกับ กลืนน้ำลาย นี่นาย ใช่ ที่หลังก็อย่าพูดแบบนี้อีก ฉันอ่อนไหวรู้ไหม เกิดทนไม่ได้ จับวันเสาร์กินตรงนี้จะทำยังไง ทำไม่ได้ไง ไม่ต้องถามเลย ไม่ได้พูดให้หื่นซะหน่อย คิดไปเองทั้งนั้น ฟ้าลั่นคงไม่รู้ตัว ว่าตัวเองไม่ได้ลุ่มหลงวันเสาร์หรอก วันเสาร์เจอคนสุดแสบอย่างฟ้าลั่น ก็หลงไหลไม่แพ้กัน ถึงขั้นยอมทุกอย่าง แต่ไหนแต่ไรเคยยอมใครซะที่ไหน ไม่เคยยอม ดีมาก็ดีกลับ ร้ายมาก็ร้ายยิ่งกว่า แต่กับฟ้าลั่น เขาออกลูกตามใจ จนฟ้าลั่นเคยตัว หมอนี่ก็แสบ หลอกล่อเก่ง ไม่ว่าอะไร เขาก็เจ้าเล่ห์เสมอ พอโยธินกับปัญญากลับมา คู่ของวันเสาร์ก็ออกไปทานอาหาร โยธินจับไหล่ของน้องชายทั้งสองข้าง ในขณะที่อยู่กันตามลำพัง เขาไม่คิดจะสนใจพ่อในตอนนี้ สนใจเพียงแต่น้องอย่างเดียว อะไร พี่โยธินอย่าทำอย่างนี้ดิ ผมกลัวนะ แล้วก็เจ็บด้วย ทำไมต้องบีบแรง บอกพี่มา ชอบมันใช่ไหม ก็ชอบ แล้วพี่ล่ะ ก็ชอบไง มันต้องชอบอยู่แล้ว ก็เป็นพี่ชายนี่ ไม่ได้ ต้องชอบพี่มากกว่า และห้ามชอบมัน พี่โยธินพูดอะไรเนี่ย ปัญญาปัดมือของข้างของโยธินออก เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่โยธินพูด แล้วก็ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากเปรียบเทียบ ระหว่างใครกับใคร ว่าชอบใครมากกว่า หรือสนใจใครมากกว่า หยุดนะ หันมาคุยกับพี่ดีๆ ไม่อย่างนั้น ได้โดนดีแน่ พี่โยธินเป็นบ้าอะไรเนี่ย พ่อกำลังป่วยอยู่นะ พี่จะเสียงดังไปทำไม ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ถ้าแกไม่บอกว่าระหว่างฉันกับไอ้เพชรแท้ ใครสำคัญมากกว่ากัน เออ บอกก็ได้ พี่โยธินสำคัญกว่า ดี ในเมื่อฉันสำคัญกว่า ต่อไปก็ห้ามเจอกับมัน เจอ ไม่ได้ พ่อสั่งไว้ ไม่ต้องมาอ้างคำสั่งพ่อ จริงๆ ถ้าไม่เชื่อ พ่อรู้สึกตัวขึ้นมา พี่ก็ถามเลยนะ ปัญญา นี่คิดจะใช้พ่อมาเป็นข้ออ้างเหรอ เปล่า แต่พ่อบอกงั้นจริงๆ พี่ก็รู้ว่าผมขัดคำสั่งพ่อไม่ได้ ได้สิ ถ้าพี่จะสั่ง ทั้งสองคนที่เถียงกัน หยุดโดยอัตโนมัติ เมื่อภูธรขยับตัว เพียงแค่ขยับตัวแต่ไม่ได้รู้สึกตัว ก็ทำให้โยธินกับปัญญา เดินมาที่เตียง พวกเขาดีใจอย่างน้อยๆพ่อก็ขยับตัว เห็นไหมเล่า พี่โยธิน รู้แล้วนะ พี่จะฝากเรื่องนี้ไว้ก่อน เราได้คุยกันยาวแน่ปัญญา มานี่ มานอนข้างๆพี่ ปัญญาถูกดึงแขน ไปนอนข้างโยธิน เราเว้นโซฟาอีกฟากหนึ่งไว้ให้กับวันเสาร์และฟ้าลั่น